สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม นี่ <laughs> เอาตื่นแล้วน้อง อ๋อหลับต่อ โอ้ยกลางวันสลบครับ กลางคืนไม่ต้องห่วง ไม่พักได้หลับได้นอน อืม อืม เดินทั้งคืนครับ เดินข้ามไปเดินข้ามมาเดินเหยียบไปเหยียบมา ทั้งคืน ดูครับพอกลางวัน หมด อืม อืม มีแดดแต่ว่าลมพัดเย็นอากาศเย็นไม่ร้อนครับผม ลมพัดเย็นๆไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ ส่วนดีๆลุงเดีย ปลูกไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็นอนเล่นกองดินกองทรายอยู่ที่แบน้อย ไว้ได้เล่นได้ยอกัน ปล่อยไม่ได้ครับผม ถ้าไม่มีเรา ถ้าไม่มีลุงเดียเดินไปด้วยหรือใครเดินไปด้วยก็กินทุกอย่างครับผมที่กว้างหน้า ถึงอันตรายครับ ค่อยๆซ่อนก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนเช้าก็ไปได้ปลา ปลาที่ว่ามันแห้งตายนะครับที่ในนา ลุงเดียบอกให้คายนะครับ ก็ตื้อไม้คู่นะครับ ให้เขาขายเขาก็ขายออกนะ แต่ก็ปลื้มไม่ได้ครับ มี เอฟ ซี บอกว่าให้เอาอาหารไม่แต่เกิดก็ทำตาม กันแล้วเดี๋ยวค่อยลองทำดูครับเย็นๆแบบชมก็ว่าเออทำถูกแล้วอะไรประมาณนี้ ให้รางวัลก็นะ เดี๋ยวก็ลองดูครับ แต่ลุงเดียว่านักซน แพ็คขู่กันไม่ได้เลยครับตอนเช้าใต้ไปแล้วคลิปนะ ไม่ไหวครับวิ่งกับกลุ่มกันเอาไม่ทัน อืม ก็เลยไม่ได้ลงกับคลิปนั้น ดูสภาพ กลางวันน็อก กลางคืนเวี่ยว ภาษาใต้ว่าเวี่ยวมันลูกวัวครับพอกลางคืน เฮ้ยสุดยอด นี่แหละครับอยู่หมอลำ กลางวันนอน กลางคืนทำงาน ชีวิตเดียวกับปีเจ้าก็เลย ปีเจ้าก็กลางวันก็นอน <laughs> กลางคืนทำงาน แต่นี่ กลางคืนซน ไม่หลับไม่นอน ไม่ได้งานครับ ได้แต่เรื่อง อืม ได้ยินเสียงเอะอะอะไรสักนิดไม่ได้ครับพร้อมที่จะลุกสู้อยู่แล้ว โวยวายอยู่แล้ว อืม อืมดูครับ เอฟ ซี อืม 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 ปีอุ้งอิงนู้นก็ทำงาน ก็ได้เงิน ก็ได้มอบความสุขให้ เอฟ ซี แต่น้องหมูอ้วนนี่คือ ได้แต่เรื่อง กับทำให้ลุงเดียปานาง ไม่ได้รับได้นอน แต่ละคืน ตึงพอว่า ได้ยินเสียงเสียโด ปุ๊บไอ้นี่ขึ้นดีดีขึ้นทีนี้พอตามตัวปลอมมันก็ไม่ต้องห่วงครับ เสียงดังกันลั่นนี่นี่ อืม ถึงแล้วเหมือนกันเลยครับต่างต่างซ้ำเนาะ กลางวันนอน อืม อืม ได้แรงอก อืม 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 ดูสภาพ อืม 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 เฮ้ สุดเบอร์ อืม เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตดูนะครับว่าหมูอ้วนมันทำอะไรอยู่ ดูเอาแล้วกันครับ เอฟ ซี ฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงกันด้วยนะครับผม ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆอ๋อฝากติดตามเพจด้วยครับผมเจอเดียวกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม